แล้ว
สำหรับชุดที่ว่าเห็นกันก็สิเป็นชุดที่ว่าเขียนให้แล้ว
อืม
แต่ชุดที่ว่าถือสามโตมาสองงวดสามงวดนะเป็นชุดที่หลวงพ่อเพิ่นเขียนให้เพิ่นจะวงกลมใหญ่ๆแล้วก็เขียนตัวเลขอยู่ข้างในอันนี้ของแท้
ว่า
ครับ อันนี้ของแท้
อันนี้ของแท้
แม่นครับผม
ขึ้นพระจันทร์แดงนี่ของแท้เลย
แม่นครับผมเนี่ยของ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ใดน่ะยางมาน่ะมันกล้าพารวยบ่แยะ
แอดกาแอดกา
แอดก้าพารวยมาแล้ว เอามื้อนี้คือบ่ขี่รถล่ะฮะ
รถจอดไว้พุ่น
เอาจอดรถ
เห็นรถมาหลายครับผมก็เลยจอดไว้ว่าจิลอยมา
โอ้
มื้อนี้บ่ขี่รถติสวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
เป็นจังไดมาแต่ไสน่ะ
สวัสดีครับ ไปเอาแนวทางเลขเชือก ชุดนี้ปูเขียนให้กับมือ
โอ้ขึ้นพระจันทร์แดงพร้อมบ่
แม่นครับผมคืนวันพระใหญ่
วันพระใหญ่ ปา
ครับผม
แล้ว
สำหรับชุดที่ว่าเห็นกันก็สิเป็นชุดที่ว่าเขียนให้แล้ว
อืม
แต่ชุดที่ว่าถือสามโตมาสองงวดสามงวดนะเป็นชุดที่หลวงพ่อเพิ่นเขียนให้เพิ่นจะวงกลมใหญ่ๆแล้วก็เขียนตัวเลขอยู่ข้างใน อันนี้ของแท้
ว่า
ครับ อันนี้ของแท้
อันนี้ของแท้
แม่นครับผม
ขึ้นพระจันทร์แดงนี่ของแท้เลย
แม่นครับผมเนี่ยของแท้เลย
ยังบ่คันได้มีผู้ใดได้แม่นบ่ชุดนี้
บ่ท่านได้มีเลยครับบ่ท่านได้เผยทั้งใดเลยเนี่ยครับเนี่ย
อุ้ย
ก็ของก็เมื่อคืนสดๆร้อนๆพระจันทร์สีแดงอีก
แสดงว่า
ใหม่ๆเลยนี่
ว้าผู้ใดเบิ่งนี่
เพราะปกติจะเป็นปากกาใหญ่ๆสีน้ำเงินเขียน
อืม
อ่าสิเห็นกันไปแล้ว แต่ตัวนี้นี่คือที่ว่าเขามาที่ว่าดังๆสามตัวเขาเขามาสามตัวสองตัวบนล่าง เขามาแล้วนี่แบบนี้แหละเพิ่นเขียนให้เพราะว่าเพิ่นเห็นตรงใดเพิ่นก็สิเขียนตรงนั้น แล้วเขาก็มาจับเอางวดนี้ติดกันมาสามตัวแล้วก็สองตัวติดกัน
อืม
อันนี้คือลายมือของปูวัดป่านะครับผม
อันนี้ลายมือปูเลย วงกลมให้เลย
งานครับวงกลม มันจะเป็นวงกลมเป็นร้อยร้อยพันแล้วก็ตัวเลขจะขึ้นอยู่ตรงนี้เลขเจ็ดเลขสามเลขห้าแล้วก็เลขเก้าเลขแปดเป็นแบบนี้
เลขเชือกคืนวันพระจันทร์เต็มดวงบ่
ครับผม
พระจันทร์แดง
ขึ้นพระจันทร์แดง
บอกยังกับบ่ถือพระจันทร์แดงจันทรุปราคาเมื่อคืนนี่
ครับผม
ปรากฏการณ์ธรรมชาติ
แล้วก็พ่อตาที่ว่าไปเอาน้ำนะเพิ่นฝันดี แต่ว่าท่านได้ไปถามอยู่ว่าฝันอีหยัง
อืม
อืม
หลวงพ่อเพิ่นทักมาบอกแล้วว่าเพิ่นฝันดีอยู่เดี๋ยวพ่อท่านได้ถามกันเขาตาทักมาบอก
อ๋อลูกศิษย์ที่ไปน้ำมัน
ครับ
ปูน่ะ
ครับผมงวดแรกๆเพิ่นเห็นแปดห้าสองกับห้าศูนย์
อืม
งวดนั้นเพิ่นก็เห็นงวดนี้เพิ่นไปน้ำบานนี้ผมก็เลยทักไปถามว่าหลวงพ่อฝันดีบ่หลวงพ่อบ่ฝัน
ค่ะ
แต่พ่อตาที่ว่าไปน้ำกันนะเพิ่นฝันดีอยู่เพิ่นว่า
ค่ะ
บ่ท่านได้ไปน้ำหาอยู่ครับต้องไปน้ำหาพ่อตาคนนั้นอีก ว่าเพิ่นอยู่ไสเดี๋ยวเราถ้าฟังน้ำกันเนาะครับ
นี่อ่ะอันนี้เป็นเลขเชือก
อันนี้เลือกเชือกตัวตัวตัวจริงเสียงจริงนี่แหละ
เชือกเส้น เส้นเดิมใช่ไหม
เส้นเดิมครับเส้นสามไอ้เนี่ยครับ
เส้นเดิม แปดห้าสอง
แปดห้าสอง กับสามห้าหกหกห้านะครับ
อืม
ตัวเดียวกัน
วันนี้ก็ให้จับเองคือเก่าบ่ฮู้เพิ่นแยกให้แล้วจั่งใด
ถ้าเพื่อนจับที่ว่าเพื่อนจับมาให้ก็คือเจ็ดสามห้ากับ
อืม
เก้าแปดที่ว่าเพื่อนจับมาให้
เจ็ดสามห้าเก้าแปด
ครับผม
เชือกนะคะ
เลขเชือกของผมตามเส้นเดียวครับผม ตามเส้นเดียว ก็คือของภูวัดป่า
ค่ะ
ครับผมคือกันหมดบ้าน
นี่เชือกเส้นนี้ละติ
งานครับเชือกเส้นนี้แหล้วคนซาถือหมดบ้าน
แล้วก็งวดแปดหาสองนั่นก็สามตัวตรงๆเลย
สามตัวตรงแล้วก็ล่างหาศูนย์
ทั้งสามตัวสองตัว
ครับผมงวดแรก
งวดแรกที่เพิ่นทำพิธี
ครับผม
แล้วก็มางวดต่อมา
งวดต่อมานี่หกสาม
หกสาม
ครับผม
แล้วก็
แล้วก็มันจิเป็นแบบนี้เนาะเพิ่นเพิ่นได้มางวดก่อนนี้ได้
ค่ะ
หกศูนย์ห้าแล้วก็สามหอยสามอยู่ล่าง มันออกสามหนึ่งกับสามห้าหก
ค่ะ
แต่หาหกนี่ก็อยู่บนอยู่แล้วนะครับ
อืมแสดงว่า
แต่ผู้วิ่นเหรียญเพิ่นก็ได้สามตัว
สามงวดติด
แม่นครับเสียดายงวดก่อนนี่มาหกตัวรางวัลที่หนึ่ง
เนาะมาหมดครบทุกโตเลย
ครับ มาหมดทุกตัวเลขสี่ตัวมาหมดทุกตัวรางวัลที่หนึ่ง
โอ้
งวดนี้กับบ่แน่นะครับบ่แน่
อันนี้ให้มาหาโตเลย
ครับ งวดนี้ให้หาตัว
เก้ากับหกนี่โตเดียวกันอีกบ่มีคนระบุว่าเก้า
บ่เพิ่นบ่เพิ่นบ่หมุนแล้วเพิ่นว่าเป็นเก้าครับผมเพราะว่าเลขงวดนี้เห็นชัดกว่าทุกงวด
โอ้เก้าเด้อจ้ะ อืม
เห็นโตใหญ่พร้อมชัด ชัดกว่าทุกงวดเพิ่นว่า
ปูว่า
ครับผมก็เลยโอ้ผมก็ต้องต้องสิซื้อไว้นำอยู่
อืม
แต่ว่า FC คันบ่มั่นใจอยากกลับหัวเก้ากับหกก็ได้เนาะ
แม่นครับกลับก็ได้เพราะว่ามันมันว่างอยู่ในขันเนาะในจานมันอาจจะหมุน
ก็บ่ได้ห้ามเนาะ ค่ะ
บางคน
เลข เก้าก็ได้เลขหกก็ได้
ฝั่งนี้อาจจะเห็นเลขเก้าอีกฝั่งหนึ่งอาจจะเห็นเป็นเลขหก
ค่ะ
นะครับ
อาจจะเป็นเก้าแปดหรือว่าหกแปดแต่ว่าปูเพิ่นก็ย้ำมาว่าเป็นเลขเก้า
ครับผม ครับผมย้ำเป็นเลขเก้า
ค่ะ
ครับ
กับผู้รับส้มรับฟัง FC น่ะกับพิจารณาเอาเนาะ
ครับผมพิจารณาเป็นเพียงแนวทางเป็นเพียงแค่แนวทางแต่แนวทางนี่ก็สามงวดติดแล้วนะครับ
แนวทางเนาะ
เสียมาสามงวดกับเขาทั้งสามงวดส่วนมากนี่เขาสามตัวนะครับเข้า
อ่า
เมื่อคืนไปเอากับไผไปเอาเลขนะคนเดียวบ่
สามตัว ไป ไปกับพี่โอปอ
อ๋อ
ครับผมพอดีเพิ่นโทรเอินไปเอาแนวทางก็เลยไปนู่นก็เลย
อืม ค่ะ
อืม
มาน้ำกันนะครับเกือบมาบ่ท่าน
เห็น เออเห็นนั่นเจอดีร้องกรีดลั่นรถน่ะมันเกิดหยังขึ้น
ตอนกลับมา
บ่
เสียงเคาะรถ
เอา
เพิ่นนำมาส่งบ่
บ่รู้กันนะนี่เคาะแม่ลูกเอยแม่ม่านกับแม่ลงแลนลงรถพอดีไปจอด
อืม
เพราะมันเป็นคืนพระวันพระใหญ่นำเนาะ
ส่งแม่ม่าน งานครับไปเอาเลขมาแล้วก็ไปส่งคนทอง
อืม
ค่ะ
เสียงเคาะรถเคาะกระจกใส่น่ะก๊อกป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 ๊อก
อืม
หันเบิ่งหาคนก็บ่เห็น เปิดกระจกลงก็บ่เห็นห้องกรีดลั่นโลดเลยสนั่นโลดเลยแอดใหม่
กรี๊ดเลยบ่โอ้ ตื่นเนาะ
ผู้ใดกรีด
ตกใจ
แอดใหม่ครับ
โอ้ก็บ่แน่หรือว่าเพิ่นอาจจะมาย้ำว่าอย่าลืมเด้อ
ครับ
อย่าลืมเลขลืมมันที่
เพราะว่างวดก่อนนี่บ่ได้ซื้อให้เพิ่น
อืม
อ๋อ
ซื้อแต่สามตัว
ค่ะ
สองตัวบ่ได้ซื้อเพิ่นก็เลยสิมาย้ำให้
อยากได้หลายค่ะโพด
แม่นครับ
ก็เลยบ่ตัดสองตัวแล้วแต่สามตัว
แม่นครับ แต่เพิ่นมาให้ก็ยังบ่ตัดอยู่
อืม
งวดก่อนเพิ่นก็มาให้ห้าสองหกก็ยังบ่ตัด
ค่ะ
แต่งวดนี้เพิ่นพาไปแล้วพาไปซื้อแล้ว แต่บ่แม่นในชุดนี้นะครับ
บ่ตรงกับวันเลขประจำตัวเพิ่นบ่เลขประจำตัวเพิ่นอิหยังก่อ
บ่ตรงครับ มันเลขประจำตัว
สองห้าสองแปดนี่เนาะเลขประจำตัวเพิ่น
ครับสองห้าสองแปดมีแต่ห้าแปดที่ว่ามีชนกัน
อ๋อ
ที่
ชน
ถ้าตัด
บ่ทันได้
หาแปด
สองตัว
ออกความนะห้าแปด
ใช่ใช่
ถ้าตัดสองตัว มันสิชนกันที่ห้าแปดแปดห้า
แม่นครับชนกันห้าแปดตัวเดียว
อืม
เลขประจำตัวคงสิเห็นแล้วล่ะเฮาลงไปแล้วสองห้าสองแปด
ครับสองห้าสองแปด
มีหก แล้วก็ขีดสองห้าสองแปดเฮาก็ยังเว้ากันว่าเหลือหาแปดบ่คันออก
ครับ แม่นครับ อันนี้ก็มีห้าแปด
อ่ะ
ค่ะ เดี๋ยว
แต่มาเบิ่งอีก
ครับ
ขอเบิ่งอีกรอบหนึ่งลายลายมือปู
จักหน่อย
นี่คือลายมือปูนะ
ค่ะ
เจ็ดสามห้าแล้วก็เก้าแปดรางวัลที่หนึ่งอีกอีกขาดอีกตัวหนึ่งมันอาจจะเป็นซ้ำซ้ำในนั้นแหละ
การอีกตัวหนึ่ง ครับอาจจะซ้ำ
วันเนี้ยอาจจะเป็น
อ่า
อยู่ในนี้
เก้านะเป็นหก
ครับ
เออ
ครบกับพิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะ FC
หกเก้าแปดเจ็ดสามห้าเป็นสิบ่
กับพ่อแน่
นะครับ
แล้วแต่ดวงเด้อบาดนี้ไปหยิบลอตเตอรี่เอาให้มันมีในนี้นะ
ครับ เอาไอ้มีอยู่ในนี้
หาโตนี่ในหาโตหกโตเติมใส่เอารางวัลที่หนึ่งเอาสำหรับแอดการ์เด้ถ้าถ้าจับนะสิจับตัวใดหรือเอาตามเพิ่นนี่จังใด
รางวัลที่หนึ่ง ก็ที่ผมจะเอาเป็นว่า แต่ผมมั่นใจที่ว่าเพิ่นมาบอก ที่ที่มามาบอกห้างวดก่อนนี่ให้ห้าสองหกงวดนี้เพิ่นมาบอกห้าสี่เก้า
เพิ่นนี่เป็นผู้ใดแอดกาความ
เจ้าของเสือกครับ
ฝันบ่
แม่นครับ เพราะว่างวดแรกๆน่ะไปไปยกขันหลวงพ่อยกขันมาให้เบิ่งเอ้าเจ้าอยากได้หยังเจ้าอธิษฐานลองเบิ่งหาเที่ยเพิ่นไปบอก ผมก็เลยยกยกขันเสือกเพิ่นน่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่าผมขอจะเก้างวดแหน่เด้อก็เลยว่าจั่งซี้ขันตัวนี้ที่ว่าปู่ให้มันสิออกก็ให้ฝันเห็นฝันเกี่ยวคันมันบ่แม่นก็ให้ไปบอกตัวใหม่ก็ว่าจั่งซี้งวดแรกงวดงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ห้าสองหกมันออกห้าหก
อืม
ผมบ่ซื้อผมซื้อได้สามตัวบัดนี้มางวดนี้เพิ่นจับแขนพาไปอยุตลาดไปเลือกลอตเตอรี่ เพิ่นย้ำให้ซื้อห้าสี่เก้าตัวงามงามแต่ด้านหน้าบ่เห็น
อืม
ย่านจำตัวท้ายบ่ได้ก็เลยจำบ่แต่สามตัว
ห้าสี่เก้า
ที่ว่าผมจะซื้อก็สิซื้อในในชุดนี้
ค่ะ
ครับ ตัวนี้ผมก็สิซื้อคือกัน ผมมักเลขติดแปดไหมครับ
อืม
ที่ว่าได้สูตรมาได้สี่ผมก็สิเอาประมาณนี้แหละห้าแปดสี่แปดประมาณนี้แหละหรือว่าแปดเจ็ดจังสี่ประมาณนี้ล่ะมักน้ำเพิ่นนี่คือเลขแปด
เพิ่นมาบอกตัวใดก็แอดกา
ห้าสี่เก้า
ตัวที่เพิ่นมาบอก
ครับผมเพิ่นมาเข้าฝันบอก
อืม
ห้าสี่เก้าเนาะอ่ะเดี๋ยวขอเบิ่งตัวเลข อันนี้เป็นตัวเลข
ลายมือหลวงพ่อ
หลวงพ่อเขียนให้เลยเนาะ
ครับผม ครับผม
เจ็ดสามห้าแล้วก็เก้าแปด
หรือว่าเลขหาตัวนี้ FC สิหมุนเอามักจังใดกะ
บุญเอาก็ได้ครับ ผมผู้ใดมักตัวใดเด่นๆมากก็จับเอาใส่สามตัวเพราะว่างวด
เนาะ สามเก้าสามแปดเจ็ดเก้าเจ็ดแปดอยู่ในนี่ล่ะเลขอยู่ในนี่ล่ะ
เนี่ย
คันบ่มากตามที่ปูเพิ่นจับให้แต่ว่าปูเพิ่นจับให้คือเจ็ดสามห้า
เพิ่นเพิ่นเขียนให้ตามตำแหน่งตัวเลขมันขึ้น
อ๋อเพิ่นเขียนให้เบิ่งตาม
ครับ ตามตัวเลขขึ้น
ในขันในอ่างที่เพิ่นเห็น
แม่นครับในอ่างครับ
ขึ้นแบบนี้ อันนี้สมมุติเป็นถาด
ครับ
ก็คือขึ้นเจ็ดอยู่นี่สามอยู่นี่ห้าอยู่นี่
ครับ
อ๋อ
เก้าอยู่นี่แปดอยู่นี่จั่งซี้
ครับ
ตามนั่นเลย เราเขียน
ขึ้นตามที่เห็น
เพิ่นเขียนตามที่เพิ่นเห็น
อืม
ครับ
แบบนี้เลย
อ่า
เขียนให้ตามที่เห็น
แต่ FC พิจารณาเบิ่ง
ว่า FC อยากเห็นแต่ชุดนี้แหละชุดที่ว่าหลวงพ่อเห็น
ค่ะ
พอหลวงพ่อเห็นเพิ่นเพิ่นเห็นแล้ว มันเข่าสามตัวบนล่าง
ค่ะ
ครับ ก็ได้ล่อตัวนี้หลาย หลายกว่าตัวสรุป
ปล่อยมาแล้ว อืม
ครับ ตัวที่เห็น
อันนี้เป็นเชือกนะคะสามงวดติดแล้วกับเมื่อคืนนี่ก็เป็นคืนวันพาใหญ่พระจันทร์แดงพร้อม
สามงวดติด ครับผม
ก็คือจันทรุปราคาเนาะเมื่อคืนนี่หลาย
ครับ
ๆ คนก็จะรู้ดีเนาะ
อาจจะได้โชคใหญ่คุณมั่นใจเด้องวดนี้เพิ่นว่าโอ้มั่นใจคักตัวเลขมันชัดกว่าทุกงวด
ค่ะ
ครับ ชัดแล้วก็งามพร้อมบ่ได้คือเปิดขึ้น เปิดปุ๊บนี่เห็นเลย
อืม
ครับก็เลยว่ามั่นใจกว่าทุกงวดเพิ่นว่ามันชัดกว่าทุกงวด
ค่ะ
อืม
อ่ะ เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางให้ FC พิจารณาเบิ่งนะครับผม
ค่ะขอบคุณแอดการ์หลาย ๆเนาะค่ะ
อันนี้ก็เก็บไว้ หาเที่ย
จ้ะเก็บไว้
หาเที่ยเพิ่นมาย้ำให้อีก
ค่ะ
อืม
ครับ
แต่สำหรับเพิ่นมาเขาฝันส่วนตัวแอดการ์ก็คือ
ห้าสี่เก้า